สวัสดีครับผมนายจักริดอมรมงคลศิรินะครับ รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกระทุ่มล้มครับ
ครับผมนายวินิตพลศรีสวัสดิ์รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งล้มครับ
กับวันนี้ผมสองคนนะครับได้รับมอบหมายจากทางท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับให้ มาพบปะ สมาชิกเพื่อนครูลูกๆนักเรียนแล้วก็ท่านผู้ปกครองของโรงเรียนบ้านกระทุ่มล้มนะครับ ด้วยรายละเอียดของวันนี้ผมทั้งสองคนนะครับก็จะมาพูดถึงภาพรวม ในเรื่องของกิจกรรม ในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วก็เดือนสิงหาที่เรากำลังจะเริ่ม ปฏิทินใหม่ นะครับโดยเฉพาะ เรื่องของส่วนงานวิชาการซึ่งเป็นงานที่สำคัญ ที่จะพัฒนาลูกๆนักเรียนของเรา ให้มีคุณภาพ โดยตามนโยบายทางที่ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนได้ มอบหมายเอาไว้ให้กับสมาชิกเพื่อนครูก็คือ เราโรงเรียนรัฐบาลแต่คุณภาพ เราก็จะเทียบเท่ากับโรงเรียนเอกชน นะครับ ซึ่งในส่วนงานของงานวิชาการเนี่ย หลักๆเลยตั้งแต่เปิดเทอมมาจนถึง วินาทีนี้วันนี้ ก็คือในเรื่องของคุณครูต่างชาติที่ทางโรงเรียน ได้มีนโยบายจ้างมาสองท่าน จะมาฝึกทักษะในเรื่องของการ พูดสื่อสารให้กับลูกๆนักเรียนได้มีทักษะภาษาอังกฤษในการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน นะครับ จาก 2 เดือนที่ผ่านมานะครับผล ที่เกิดขึ้นเนี่ยท่านลองมองเห็นว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ
ท่านรองนะครับ จากการที่ได้สังเกตนะครับจากการสอนของคุณครูต่างชาติที่โรงเรียนเราได้ดำเนินการจัดจ้างมานะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเพื่อเป็นการพัฒนาทักษะในด้านของภาษาในการสื่อสารสองการออกเสียงที่ถูกต้องตามภาษาของผู้เป็นเจ้าของภาษานะครับจากการที่สังเกตการสอนของคุณครูมานะครับ นักเรียนมีความสนใจมากแล้วก็นักเรียน active ตัวเองในการที่จะเรียนภาษากับคุณครูที่สอนนะครับแล้วก็คุณครูเองนั้นมีเทคนิคในการถ่ายทอดตลอดจนกิจกรรมที่หลากหลายนะครับทำให้เด็กนั้นเกิดความตื่นตัวแล้วก็ เรียกว่า active ตัวเองขึ้นในด้านของเรียนภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็โรงเรียนเราก็รณรงค์ให้เด็กนั้นได้เรียนรู้อย่าง เต็มศักยภาพนะครับโดยใช้ นักเรียนเป็นศูนย์กลางของครูนะครับแล้วก็ จากที่ได้สังเกตนักเรียนนะครับก็สามารถที่จะสื่อสารกับคุณครูผู้สอนได้ ดีขึ้นนะครับถึง บางคนก็ยัง กลัวๆบ้างนะครับก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับของเรียนเราที่ได้ นำนโยบายของท่านผู้อำนวยการมาปฏิบัติ แล้วก็ ผลักดันให้เกิดประโยชน์กับผู้เรียนให้มากที่สุดนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณทางด้านผู้อำนวยการ แล้วก็ท่านรองวิชาการนะครับ ที่ได้เป็น แม่งานในการผลักดันในครั้งนี้ขอบคุณครับ
ครับก็ ในเรื่องของทักษะภาษาอังกฤษเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ขั้นแรก
ขั้นแรกครับ
นะครับแล้วก็สิ่งที่โรงเรียนได้ทำอยู่นะครับตั้งแต่เดือนกรกฎาสิงหากันยาและก็เดือนต่อๆไปเนี่ยก็คือในเรื่องของการทำสื่อ ผลิตสื่อซึ่งเราทางผมเองก็ได้รับมอบหมายจากทางท่านผู้อำนวยการเนี่ยให้แบ่งแยกเป็นสาระ นะครับของแต่ละวันโดย นำเด็กเข้า มาร่วมกิจกรรมในการผลิตสื่อ อย่างน้อยเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ฝึกไว้เนี่ยก็คือเรื่องของให้เด็ก ในเรื่องของการกล้าแสดงออก นะครับสอง เรื่องของคุณครูส่งผลต่อคุณครูก็คือเรื่องของการที่จะเลื่อนวิทยาฐานะในการพูดต่อหน้ากล้องในการทำกิจกรรมต่อหน้ากล้อง นะครับส่วนผลผลิตที่เราได้ก็คือเรื่องของสื่อเนี่ย มันเป็นเพียงปลายทาง นะครับปลายทางแต่สิ่งที่เราคาดหวังไว้เนี่ยก็คือเรื่องของการกล้าแสดงออกของลูกๆนักเรียนนะครับในเรื่องของการผลิตสื่อและก็อีกหนึ่งกิจกรรม ที่ได้รับมอบหมายมาก็คือในเรื่องของ การอ่านเขียน นะครับการอ่านเขียนเนี่ยถือว่าเป็นพื้นฐาน นะครับของลูกๆนักเรียนทุกคนเลย ทางฝ่ายวิชาการนะครับผมเองเนี่ยก็ได้วางแผนกับทางหัวหน้าฝ่ายวิชาการและคุณครูทุกชั้น เรียนเลยว่าเราจะมีแบบฝึก ทักษะ ให้กับลูกๆนักเรียนนะครับโดยให้แต่ละห้องเนี่ยเราจะเน้นแค่2วิชาก็คือภาษาไทย กับภาษาอังกฤษ ยกตัวอย่างเช่นอนุบาล2อนุบาล3เนี่ยเราอาจจะเป็นแบบฝึกง่ายๆนะครับเป็นแบบอ่านง่ายๆเช่นภาษาไทยอาจจะเป็นกอไก่ขอไข่จนถึงฮอนกฮูกนะครับแล้วก็ สระทั้ง44ตัวนะครับส่วนภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือในเรื่องของ ABC แล้วก็พยัญชนะสระ รวมถึงการผสมคำของลูกๆนักเรียนอันนี้คือเรื่องของอนุบาล ส่วนมาขึ้นป.1 2 3 ไปจนถึงพี่โตๆเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการอ่าน ในเรื่องของหนังสือที่แบบเรียนที่เราซื้อ นะครับโดยคุณครูอาจจะกำหนดว่าวันนี้อ่านหน้า1หน้า2หน้า3แล้ว ให้ผู้ปกครองด้วยช่วยฟังแล้วอาจจะมีการให้ช่วยคอมเมนต์ว่าอ่านได้ไหมอะไรไหมโดยการเซ็นชื่อและอาจจะคอมเมนต์มา แล้ว feedback กลับมาเหมือนกับว่าห้องเรียนกลับด้าน นำ feedback จาก คุณครูไปหาท่านผู้ปกครองผู้ปกครอง feedback กลับมาหาคุณครูแล้วเราก็จะประเมินร่วมกัน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบ นะครับอย่างมาตรฐานที่ผมบอกว่าเราโรงเรียนรัฐบาล จะทำยังไงให้มาตรฐานเหมือนกับโรงเรียนเอกชนเป็นที่ได้รับความไว้วางใจของชุมชนนะครับอันนี้ก็คือเป้าหมายหลักที่ทางท่านผู้บริหารได้วางเอาไว้นะครับในส่วนงานของงานวิชาการเนี่ย ในขั้นแรกอ่ะ ในห่วงของ เทอมนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเน้นพื้นฐานเพื่อจะให้ลูกๆนักเรียนนะครับส่วนเรื่องของกายภาพบริบทต่างๆกิจกรรมต่างๆเนี่ยเดี๋ยวต้อง ขออนุญาตรบกวนท่านรองวิริศพลช่วยนำเสนอ นะครับให้กับสมาชิกเพื่อนครูแล้วก็ลูกๆนักเรียนแล้วก็รวมถึงท่านผู้ปกครอง ได้เข้าใจตรงกันนะครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ก็สวัสดี สมาชิกเพื่อนครูตลอดจนนักเรียน ที่น่ารักและท่านผู้ปกครองที่เคารพนะครับครับในส่วนตัวผมเองก็รับผิดชอบนะครับในด้านของงานบริหารทั่วไปก็ถือว่าเป็นพ่อบ้านนะครับดูแล สารสุขดิบของคณะ บุคลากรทั้งหมดนะครับรวมถึงลูกๆด้วยนะครับครับส่วนอื่นครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับในด้านของท่านผู้บริหารคณะหัวหน้างานทุกๆท่านนะครับที่ได้ช่วยกันขับเคลื่อนนโยบายกิจกรรมต่างๆนะครับที่ผ่านมาในเดือนกรกฎาคมครับอย่างเช่นกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนานะครับซึ่งเรียนเราได้จัดกิจกรรมวันหล่อเทียนจำนำพรรษาพร้อมกับนำเทียน ไปถวายที่วัดนครชื่นชุ่มนะครับซึ่งเราได้จัด เป็น2กิจกรรมก็คือกิจกรรมแรกทางโรงเรียนนำไปถวายเองนะครับซึ่งมีท่านผู้บริหารท่านรองคณะคุณครูเรียนทุกคนได้นำเทียนไปถวายและในส่วนที่2นะครับก็คือเราเข้าร่วมกิจกรรมการแห่เทียนกับทางเทศบาลเมืองกระทุ่มล้มซึ่งมีนักเรียนและคณะคุณครูเป็นตัวแทนนะครับโดย เด็กมัธยมและประถมไปร่วมกันนะครับก็ผ่านไปด้วยดีแล้วก็อนุโมทนาบุญกับท่านผู้ปกครองที่ร่วมบุญในการ จัดสร้างต้นเทียนด้วยนะครับครับ ส่วนกิจกรรมต่อไปในเดือนกรกฎาคมก็คือกิจกรรมของวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระเจ้าอยู่หัวของเรารัชกาลที่10ถือว่าปีนี้เป็นปีมหามงคลที่พระองค์ท่าน พระชนมายุครบ 73 พรรษา โรงเรียนเราก็ได้จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรตินะครับมีการถวายพานพุ่มมีการลงนามถวายพร ตลอดจนมีการแสดงของเด็กนะครับซึ่งถือว่าเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านด้วยนะครับ ครับในส่วนของ กิจกรรมที่เดือนกรกฎาคมก็คือการเยี่ยมบ้านของเด็กนะครับผู้ปกครองบางท่านก็จะมีคุณครูไปเยี่ยมบ้านนะครับเพื่อจะไปสอบถามสิ่งที่เราต้องมาช่วยแก้ไขกันในแต่ละ บ้านนะครับก็ต้องขอบพระคุณท่านผู้ปกครองทุกๆบ้านทุกๆท่านเลยครับที่ให้ความร่วมมือในการกรอกข้อมูลแล้วก็ให้ข้อมูลอย่างครบถ้วนนะครับตอนนี้ทางคุณครูแต่ละระดับชั้นก็ดำเนินการในการเก็บข้อมูลและประเมิน นะครับเพื่อจะนำผลนี้ไปรายงานต่อท่านผู้บริหารแล้วก็ดำเนินการส่งเขตต่อไปนะครับ ในส่วนของ กิจกรรมนะครับภาพรวมในเดือนกรกฎาคมนะครับโรงเรียนเราก็ได้มีการพัฒนาพื้นที่ต่างๆรอบบริเวณโรงเรียนเลยนะครับด้านของภูมิทัศน์ต่างๆตลอดจนสาธารณูปโภคนะครับเราได้มีการแก้ไข ปัญหาของ น้ำประปาไหลอ่อนในเวลานักเรียนใช้พร้อมกันนะครับก็ทางผู้อำนวยการก็ได้ ให้นโยบายในการติดตั้งปั๊มและถังส่งน้ำเพื่อให้แรงดันน้ำนั้นดีขึ้นเวลานักเรียนใช้พร้อมกันในเวลาเดียวกันช่วงพักเที่ยงหรือช่วงพักเบรกนะครับตอนนี้ก็ได้ดำเนินการแก้ไขเรียบร้อยแล้ว สภาพน้ำดีขึ้นแล้วก็แรงส่งดีขึ้นนะครับใช้ได้พร้อมเพรียงกันได้อย่างเต็มตามสามารถนะครับ ครับในส่วนของกิจกรรมเดือนสิงหานะครับในเดือนนี้ก็ค่อนข้างจะมีเยอะนิดนึงนะครับก็ต้องฝากท่านผู้ปกครองนะครับก็ บางกิจกรรมนั้นผู้ปกครองจะต้องมีส่วนร่วมด้วยนะครับเช่นที่ผ่านมาวันที่1สิงหาคมที่ผ่านมานะครับก็ กิจกรรมทัศนศึกษาของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึงปีที่3นะครับที่อยุธยาเราก็ต้องขอบพระคุณท่านผู้บริหารนะครับท่าน รองทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมกันนะครับดูแลนะครับ ในการเดินทางทั้งไปทั้งกลับของนักเรียนแล้วก็ขอบพระคุณท่านผู้ปกครองนะครับที่ให้ความสนใจแต่จนมีผู้ปกครองบางท่านนะครับยังมีน้ำใจในการขับรถตามไปด้วยไปดูลูกดูหลานถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเรามาช่วยกันแล้วก็ลูกหลานก็มีความสนุกสนานแล้วก็ได้ความรู้จากการทัศนศึกษาในครั้งนี้ด้วยนะครับ ครับกิจกรรม ต่อไปนะครับก็กิจกรรมใน วันที่6สิงหานะครับก็เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึงปีที่3คือการเข้าค่ายธรรมะปฏิบัติธรรมซึ่งเป็นโครงการนะครับตรงของต้นสังกัดเราเพื่อพัฒนาคุณภาพของด้านคุณธรรมจริยธรรมของเด็กๆนะครับซึ่งจะจัดในวันที่6นะครับ ที่วัดนครชื่นชุ่มแล้วก็ชั้นอนุบาล นะครับวันที่15สิงหาคม แล้วก็ชั้นระดับมัธยมปีที่2วันที่22สิงหาคมและ ของชั้นนักเรียนมัธยมปีที่3วันที่29สิงหาคมยังไงแล้วก็ต้องเรียน ให้ท่านผู้ปกครองได้ทราบด้วยนะครับว่าเรามีกิจกรรมธรรมะศึกษากันนะครับในช่วงเดือนสิงหานะครับตลอดจนกิจกรรมที่ ชาวไทยเราต้องร่วมกันก็คือการวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จ แม่ของเราก็คือพระพันปีหลวงในวันที่8โรงเรียนเราก็จะมีกิจกรรมในการเทิดพระเกียรติแล้วก็จัดเทศกาลนะครับก็จะต้องรอทาง ต้นสังกัดว่าจะให้ดำเนินการในการจัดกิจกรรมอย่างไรนะครับแล้วก็ใน วันที่ 26 27 นะครับก็ต้องเรียนกับผู้ปกครองนักเรียนชั้นอนุบาลนะครับทั้งอนุบาล2และอนุบาล3นะครับเราจะมีการจัด นะครับทัศนศึกษาให้กับนักเรียนในชั้นอนุบาลนะครับซึ่งปีนี้เราได้ ไปศึกษาแหล่งเรียนรู้ที่บ้านครูธานีนะครับซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านของธรรมชาติเกษตรอินทรีย์ต่างๆนะครับครับก็ กิจกรรมในช่วงเดือนสิงหานี้ครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอยังไงแล้วก็ขอบพระคุณณโอกาสนี้ครับ
ครับก็ขออนุญาตเสริมในเรื่องของ การไปร่วมกิจกรรมนอกสถานศึกษานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการไปทัศนศึกษา ก็ต้องขออนุญาตแจ้งไปยังสมาชิกเพื่อนครูนะครับเราได้ประชุมกันไปเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาละว่า รายละเอียดต่างๆเนี่ยการนำเด็กออกไปนอกสถานที่เนี่ยสำคัญ อันเนี้ย ในวันนี้ก็ต้องขออนุญาตใช้สื่อตรงนี้เป็นกระบอกเสียงไปยังทางท่านผู้ปกครองว่า แบบต่างๆที่ทางโรงเรียนต้องการไม่ว่าจะเป็นแบบตอบรับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ประกันชีวิตถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับเป็นระเบียบ นะครับเป็นระเบียบในการพา เด็กออกไปนอกสถานศึกษาไปศึกษาแหล่งเรียนรู้เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะขอความร่วมมือ นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของประกันชีวิตเรามีการเดินทางนะครับเพราะว่ามันเป็นระเบียบ ที่ทางต้นสังกัดของเราได้บังคับมานะครับในเรื่องของความปลอดภัย จากเหตุการณ์ ท่านผู้ปกครองและสมาชิกเพื่อนครูนะรู้กันอยู่แล้วจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มาตรการต่างๆมันก็เลยต้องชัดเจนละเอียดขึ้น ในเรื่องของแบบตอบรับเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ ผนวกกับ ประกัน แต่เด็กเรียนคนไหนเนี่ยที่ไม่ได้ทำประกันกับเราอ่ะ ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้า ผู้ปกครองทำประกันให้กับเด็กนักเรียนอยู่แล้ว อันเนี้ย คุณครูก็ต้องขออนุญาตดูกรมธรรม์ของเขาว่า มีในเรื่องการคุ้มครองอุบัติเหตุหรือไม่ ถ้าไม่มีนะครับเราสามารถติดต่อกับครูประจำชั้น ขอทำเป็นแบบฉุกเฉินเป็นเคส by เคสได้ อันเนี้ย เราพยายามจะเปิดโอกาสให้แต่สิ่งใดก็แล้วแต่ที่ มันให้ไม่ได้ ในเรื่องของประกันชีวิตแล้วเรื่องของแบบตอบรับเนี่ยเราก็ต้องขออนุญาตนำเรียนกับทางท่านผู้ปกครองตรงๆเลยนะครับว่า มันเป็นเรื่องของความปลอดภัย สมาชิกเพื่อนครูที่พาออกไปเนี่ย ก็ ไม่ได้ไปแล้วมีความสุขมันเป็นการห่วงทุกย่างก้าว เนาะการพาเด็กออกไปเนี่ยถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดี แต่เราก็เป็นห่วงทุกย่างก้าวนะอันนี้ก็ต้องขออนุญาต สื่อสารให้เข้าใจตรงกัน นะครับ ในวันนี้นะครับผมเองก็ ในนามของรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการท่านรองวิริศพลนะครับก็ มีเรื่องที่จะมาบอกกล่าวบอกเล่าให้กับ สมาชิกเพื่อนครูลูกๆนักเรียนแล้วก็ทางท่านผู้ปกครองได้ทราบนะครับโดยพอสังเขปแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่างไรก็ต้อง ถ้ามีปัญหา ขาดตกบกพร่อง มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับลูกๆในการใช้ชีวิตอยู่ในรั้วของโรงเรียน บ้านกระทุ่มล้ม ก็สามารถติดต่อสอบถามมาที่1กลุ่มไลน์
ครับไป
ที่เราได้ตั้งขึ้น หรือประสานโดยตรงมาทางเบอร์ธุรการ นะครับเบอร์ธุรการของเราก็จะรับตลอด หรือเอาง่ายๆก็คือกลุ่มไลน์นั่นแหละติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ
ครับไป
เรามีนโยบายว่า เราจะดูแลลูกท่าน ดุจดั่งลูกของเรา นะครับผมก็วันนี้ผมสองคนก็ต้องขออนุญาต พบปะแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ